เธอไม่ซ่อนอยู่ เมื่อเธอมองฉันทุกวันให้กับฉันอยากให้เธอนั้นได้รับได้รู้ ฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันใดวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ก็ฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ มาเป็นสีเธอทำให้เธอเหงารู้สึกเช้าเช้าในใจขึ้นมา จะเตรียมคืนวันให้ดีเช้าเช้า อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่เข้าใจ ใจ ไปด้วยกัน ต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกันในทุกวันโปรดรู้ไว้ว่าฉันนั้นทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกัน
เออเป็นยังไงบ้างที่จบไปกับเพลงเมื่อกี้เลยทฤษฎีรักนี้สีชมพูเนาะก็น่า
อืม
<laughs> โดยเมื่อกี้เรามีการคุยกับน้องฟรีนเรียบร้อยแล้วบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแบบเป็นพี่สาวน้องสาวอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ตี้ช็อปเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากแบบที่ได้มาเจอทุกใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะคิดถึงมากๆคิดถึงหนูไหมคะ
โอ้ยยังแบบเออเมื่อไหร่จะได้เจออีกแล้ววันนี้มาเจอกันแล้วส่วนคุณฟรีนเนี่ยเจอกันก็ตั้งแต่ครั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ อืม
ก็เหมือนที่พี่ฟรีนบอกแหละอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลาค่ะแล้วก็
ค่ะ
บางวันเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่
โอเคค่ะ
ตั้งใจฟังโจทย์นะคะใครเป็นคนขี้อ้อนมากกว่ากันถ้าคิดว่าเป็นพี่ฟรีนให้อยู่ที่ X ถ้าคิดว่าเป็นเบกกี้ให้อยู่ที่ O
เราต้องเดินไปที่นู่นเหรอคะ
หนูหนูเอาหน้าไว้ตรงนี้หนูเอาหน้าไว้ตรงนี้และถ้าสมมติเขาตอบเหมือนกันหน้าเขาจะ
อ๋อ
อย่างนี้ เอาหนูเข้าใจยัง โอเค หนูเข้าใจแล้วอะถ้าเป็นพี่ฟรีนอยู่ที่ X ถ้าเป็นเบกกี้อยู่ที่ O ค่ะ อ่ะ เอออ่ะหนึ่งสองสาม ยังไง ยังไงคะเบกกี้หนูเป็นสาวขี้อ้อนเหรูอ
ถ ก ใช่เดี๋ยวพี่อ้อน
อ่ะ หันมาคุยกับแฟนๆลูกหนูเป็นคนขี้อ้อนกว่า
หนูเป็นแงวหนูเป็นแงว
ไหนอ่ะวันนี้เราจำลองเหตุการณ์ไหมสมมุติว่าเมื่อกี้เขางอนกันเนาะอ่ะแล้วถ้าแบบต้องอ้อนพี่ฟรีนอย่างเงี้ยทำไง
อ่า แงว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 
และดนตรีที่น้องทำอ่ะคือ
แงว
เออ
แงว
ก็เป็น feel นี้แล้วหายเลยเหรอ
หายยังหายยัง
หายแล้วหายแล้ว
อ๋อก็คุย
ตอบเป็นแมวสิ แงวแงวแงวหายแล้วเขาบอกหายแล้ว
ค่ะ โอเคโอเคอ่ะรู้เรื่องกันสองคนตรงนี้
เออ <laughs> สองคน
แบบน่ารักน่ารักข้อต่อไป อ่ะเชิญแผ่นป้ายนะคะหันหน้าเข้าหากัน
โอเคค่ะ
คำถามคือเป็นคน take care หรือถูก take care ถ้าเป็นคนชอบ take care ให้เอาหน้าไปอยู่ที่ X ถ้าเป็นคนชอบถูก take care ให้เอาหน้าไปอยู่ที่ O ค่ะ หนึ่งสองสามแตว แตวยังไงยังไงยังไงเราเป็นคน
เอา แมวแมว
เราเป็นคนชอบ take care
yes เงา
ฮะ
ใช
เป็นฟ่รีนได้ไหมไม่เป็นแมว
อ๋อโอเคไม่เป็นแมวแล้วเนาะ
วันนี้ไม่เป็นแมวแล้วกลับมาเป็นฟรีนเออ่เราเป็นคนชอบ
ก็ ใช เราเป็นคน
take care
อื มเราเป็นคนชอบ take care คนอื่นอ่ะ
อ่า แล้วอีกคนหนึ่งชอบถูก take care
ถูก take care
วันนี้เราก็มีเหตุการณ์จำลอง
เอ๋
สมมุติว่าเขาอยากดื่มชาไข่มุก
โอเค
แบบมากๆเราจะ
อือหือ
take care เขาด้วยวิธีไหนฮะ
เราก็กดชานมไข่มุกหวานร้อย
โอ้
ใช่แค่นั้น
ลอยเท่านั้น
ต้องกินร้อยเท่านั้น
ถ้าพูดว่าหวานน้อยไม่กิน
ใช่
ดื่มน้ำเปล่าดีกว่า
ดื่มน้ำเปล่า
<laughs> ถ้าหวานน้อยดื่มน้ำเปล่าทุกคนแต่ถ้าหวานมากให้เบกกี้ดื่ม
เฮ้ย ให้เบกกี้กินใช่
นะคะอ่ะถือว่าข้อนี้ใจไม่ตรงกันไม่เป็นไรมาข้อ่ต่อไปค่ะ
ใช
เชิญแผ่นป้ายนะจ๊ะข้อต่อไปคำถามก็คือชอบเป็นคนถูกจีบหรือเข้าไปจีบถ้าเป็นคนถูกจีบให้อยู่ที่ X นะคะถ้าเป็นคนเข้าไปจีบให้อยู่ที่ O
แป๊บนึงขอขออีกที
ถ้าเป็นคนถูกจีบให้อยู่ที่ X ถ้าเป็นคนจะเข้าไปจีบเขาให้อยู่ที่ O
ถ้าเราเข้าไปจีบเขาอยู่ที่โอถ้าถ้า
yeah
อ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสามแต่เด แล้วยังไงจีบกันทั้งคู่เลยจีบกันทั้งคู่เลย
ใช่
ใช่ไหมยังไงเป็นคนชอบแบบชอบเข้าไป
อืม ใช
ใช่
่
มันมีความรู้สึกยังไงบ้างตอนเข้าไปจีบคน
ชอบก็จีบเลยไม่รอ
โอ้
อืม
นะคะพี่ฟินยังไง
เหมือนกันแบบถ้าชอบใครก็ชัดเจนเลยดีกว่าใช่
เนอะก็เข้าไปบวกเลยสิจ้าจะรออะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะถือว่าข้อนี้ใจตรงกันเราก็เลยไม่มีเหตุการณ์จำลองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายอ่ะเหลืออีกสองข้อนะจ๊ะข้อต่อไปนะคะ คนที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ยเป็นคนน่ารักหรือน่า love ถ้าอยู่ที่ X คือน่ารัก ถ้าอยู่ที่ O คือน่า love
น่า love แปลแปลว่า
น่า love คือแบบฉันฉันชอบ love ฉันอยาก love เขาจังเลย ฉันแบบฉันชอบฮะเออคืออะไรทุกคน
มันต่างกับน่ารักยังไง
คืออะไรคืออะไรน่า love คือแบบ ฉันฉันรักเขาอ่ะอ่าแต่ถ้าน่ารักคืออ่ะเขาแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยจังเลยอ่ะ
อ๋อ
เบกกี้เลือกคำตอบได้ยัง อ่ะถ้าสมมติอยู่อยู่ที่ X คือน่ารักนะคะถ้าอยู่ที่ O คือน่า love อ่ะคำตอบไป อุ๊ยเขาเลือกทั้งสองอย่างค่ะคุณฟรีน
อ๋
ใช
เออ ทั้งน่า
อ
่
รักและก็น่า love เลย
ใช
อืม่น่ารัก
เออ
ใช่
ดี
เออส่วนเออ ยังไงคะ ยังไงคะ ข้างหลังคือกรี๊ดเลย พอบอกน่ารักดีแต่ว่าเธอก็เลือกว่าเบกกี้น่ารักเหมือนกั
น่ารักดี น่ารักดีใช่
น
อืมน่ารักดี
เออ น่ารักดี
น่ารัก น่ารักน่ารัก
ในเมื่อเขาเลือกคำตอบเหมือนกัน ก็ไม่มีเหตุการณ์จำลองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายละ มาเลยแผ่นป้ายวันนี้ทุกคนจะได้รู้คำตอบแล้วค่ะ
ข้อสุด
กับสิ่งที่ทุกคนถามกันมานะคะ ชอบคนตรงหน้าเรา หรือชอบคนที่หน้าตา ชอบคนตรงหน้าเรา หรือชอบคนตรงหน้าตา
ว่า
เข้าใจไหมคะ สมมติชอบคนตรงหน้าเราหมายความว่าถ้าพี่ยืนอยู่กับเบกกี้อย่างเงี้ยพี่เบกกี้ชอบพี่ก็คือชอบคนตรงหน้าเรา แต่ว่าถ้าชอบคนที่หน้าตาคือชอบที่เขาสวยเขาน่ารัก ยังไงดี อ่ะเอามา X ก็คือชอบคนตรงหน้าตา
อ่าฮะ
ส่วน O คือชอบคนตรงหน้าเรา ชอบคนตรงหน้าเราหมายความว่าเขาจะหน้าตาไงเราก็ชอบเขา
อ๋อโอเค
เออ อ่าหนึ่งสองสามไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ไม่อยู่แล
ไป้ไหนอยู่ก่อน
วได้คำตอบให้ทุกคนแล้ว ว่าวันนี้คือชอบคนตรงหน้าเรา มีอะไรอยากจะบอกกับพี่พี่สื่อมวลชน รวมถึงแขกท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ไหมคะที่เราตอบคำถามนี้มา
น่ารักดี
อ่ะทางฝั่งเบกกี้บ้าง มีอะไรจะบอกกับแขกท่านผู้มีเกียรติวันนี้ไหมคะ มากันเยอะเลย
แขกท่านผู้มีเกียรติ
เออ
แปลก
แขกท่านผู้มีเกียรติที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงาน Anniversary หก
ๆอ๋อ
ปี Multy Beauty นะคะไม่ใช่งานใดๆ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่มีเพลง
อ๋อ
เอา Anniversary หก ปีนะคะ ไม่ได้เป็น Anniversary เราเออมีอะไรอยากบอก มีอะไรอยากบอกไหมคะ
อ่าโอกรูอ๋อ น่ารัก
น่ารักดี
เออน่ารักดี
อ่าน่ารักดีเนาะเอาเป็นว่านี่แค่เกมแรกทุกคน ทุกคนได้รับคำตอบไปแล้ว จิ้นจิ้นกันไปแล้ว บอกเลยว่าวันนี้มีพิเศษกว่านั้นอีก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีที่อยู่ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยอ่าเอาล่ะ ตอนนี้ขอ
โอเค
เริ่มค่ะ วันนี้มี Multy Beauty มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้อยากจัดงานขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่อ่าเป็นระยะเวลา หก ปี เราก็อยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเชิญน้องฟรีนน้องเบคมาร่วมงาน ขอบคุณลูกค้าในวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ น้องเป็นน้องเบคพูดถึงงานหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ
Anniversary ครบหกปียินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ อย่างที่บอกว่ารวมทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์แบบจากเกาหลีคือเยอะมากๆและที่สำคัญคือที่หนูชอบมากคือน้ำหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
น้องเบคอวยพรหน่อยจ้ะ
โอ้ เป็นเกียรติมาก ๆ นะคะที่ ที่ได้มาร่วมงานกัน แล้วก็
ค่ะ
ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะ ๆ นะคะ
ใช
เข้ามาช็อป หนู่ก็ชอบมาช็อปนะคะที่นี่ ก็มีแบบ
อาขอบคุณค่ะ <chuckles>
โอ้ เครื่องสำอางเยอะมากค่ะ แล้วก็ skincare เยอะเหมือนกันค่ะ ก็จะมาช็อปอีกแน่นอน ค่ะก็ขอให้มีลูกค้าเยอะ
ขอบคุณนะค
ๆ นะคะ
คุณพลอยคะมีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้แล้วก็อนาคตเป็นไงบ้าง
ะค่ะ ก็ บ ตอนนี้นะคะ Multy Beauty มีทั้งหมด สี่ หลา สี่ สาขาแล้วค่ะ มีอยู่สยาม แฟชั่น เมกะบางนา แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีขยายสาขาต่อเรื่อย ๆ ฝากลูกค้าทุกคนก็อุดหนุนต่อเรื่อย ๆ นะคะ รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วย มี Social Platform ทุก ทุก ทุกอย่างเลยค่ะ เฟซบุ๊ก ไอจี Twitter แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ
อ่า insert นิดนึงนะคะ สองสาม อ่าเลขหกค่ะเลขหก ค่ะ อ่าต้องไหนต้องการภาพยกมือนะ
กล้องเยอะมากเลย <chuckles>
อ่าต้องต้อง